เอามาเปรียบเทียบกันได้ เอามาเปรียบเทียบกับของศักดิ์ ตอนยุทธสี่แยกสันสะพ้นน่ะ สองเลนนี่เนาะสองเลน เอาเปรียบเทียบกันได้ บ่แม่นลูกตอนนั้นมันมีสี่เลนกับสองเลน ของพอศักดิ์งานสงกรานต์ งานสงกรานต์เขาไปเที่ยวอุดรยามคืนมาสปรินเตอร์ แต่สปรินเตอร์คันนี้รถคนเคยตายใส่แล้ว พอศักดิ์ครับ สปรินเตอร์คันนี้คนเคยตายใส่แล้วบัก อ้ายบักผัน อ้ายบักผันอยู่หน้าประตูโขง ที่ว่ารถไทยสกลนครต่ำสปรินเตอร์คนตายอยู่หน้าประตูโขง หน้าประตูโขงคือหน้าวัดศรีสุขาภิบาลทางเขาเห็นปะละรถสปรินเตอร์คันนี้พอศักดิ์ครับ ขายไปให้บักม่านนี่เจริญเพ่งหัวคุ้ย <laughs> เราจะได้ <laughs> พอศักดิ์ได้เข้าไปเที่ยวกับบักจักรินเจริญเพ่ง ขี่กับบักสกไก่ประสงค์ใด หรือบักสุรัตน์ประสงค์ใดสกไก่ประสงค์ใด บัดที่นี่พอศักดิ์ขี่มาด้วยความเร็วสูงลงหม้อมาวางมาบ้านมันโกย แอนสปรินเตอร์นะ เปิดไฟขอทางเรียบร้อยเลยเด้แฮน เขาเจ้าเอิ้นแฮนปีกนก รถน้ำค่าย นิสสัน รถนิสสัน พอศักดิ์ คิดว่าเราจะจอดทำไม เหยียบเบรก กระทืบลงได้ ท้ายปัดเขา ท้ายปัดเขา ขาข้างขวานี่ถือล้อหลัง นอนย่างอยู่7 มื้อ พอสักลอยขึ้นสูงซ้ำแท่นบาทเลยล่ะ แต่ว่าบักสักไก่ประสงค์ใดบักสุรัตน์ประสงค์ใดนอนซบอยู่ ท้องจุก แต่ว่าบ่ได้ไปเอามันดอกพอดีเลยคิดได้ ตอนตกลงมาพอสักตกลงมาปุ๊บพอสักไว้ก็ลิงล่มวะ แล่นเข้าไปยุกเกาะกลางถนนเลยรู้เด้ พอสักรู้ ได้สติ เลยเห็นบักนี่อยู่เหลียวเบิ่งรถบ่มีแล้วสกไกมึงลุกขึ้นมาซะก่อนแปลวมูเจ้าของค่อยไปเอารถ เดี๋ยวเราสิเปรียบเทียบมันนะสองหม่องได้สูงกว่ากันนะถ้าเบิ่งนะอีหลีครับอีหลีครับเรื่องจริงครับ